พบกับช่อง overmild Channel นะครับ เปิดประวัติแบรนด์ ไนกี้ กันนะครับ ว่าแบรนด์ ไนกี้ เนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ เขาต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรกันมาบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเข้าเรื่องกันเลย แบรนด์ ไนกี้ จุดเริ่มต้นไอเดียมาจากคนที่ชื่อว่าฟิลไนท์นะครับฟิลไนท์เจ้าของที่ผลิตแบรนด์ไนกี้ออกมา เขาเคยเป็นนักกีฬานักกีฬามาก่อนก็คือเป็นนักวิ่งอยู่ในมหาลัยนะครับ แล้วจุดประกายไอเดียบวกกับการที่เขาอยากเริ่มประกอบการทำธุรกิจฟิลไนท์เลยได้เริ่มออกศึกษาแล้วก็เดินทางไปทั่วโลกนะครับ แล้วเขาก็ได้ไปที่ญี่ปุ่นเพื่อไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปศึกษาดูงานเนี่ยนะครับ เขาได้ไปเจอกับแบรนด์ onisuka tiger และเขาเนี่ยมีความถูกใจในแบรนด์รองเท้า onisuka tiger มาก เลยได้ติดต่อเจ้าของแบรนด์ไปเพื่อที่จะกลายเป็นตัวแทนจำหน่ายเอารองเท้า onisuka tiger มาจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำ แล้วพอเขามานะครับลูกค้าคนแรกที่เขาไปติดต่อด้วยก็คือคุณบิลเป็นโค้ชทีมกีฬาของเขานะครับ ซึ่งเคยเป็นโค้ชให้เขามาก่อน บิลเนี่ยได้ได้มีความสนใจในกับธุรกิจที่ไนท์กำลังจะทำมากบิลเลยได้เป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับ แล้วก็ได้จัดตั้งเป็นบริษัท Blue Ribbon หรือ บี อาร์ เอส นั่นเองนะครับ บริษัท Blue Ribbon Sport นะครับ หรือบริษัท บี อาร์ เอส เนี่ย เป็นบริษัทที่จำหน่ายรองเท้าของ onisuka tiger ในสหรัฐอเมริกานั่นแหละครับ ก็ยอดขายเนี่ยครับดีมากๆ แล้วก็มีการตอบรับที่ดีที่สุดเลยนะ ซึ่งทำให้ตัว บริษัท Blue Ribbon Sport เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงปีถึงสองปีแรกนะครับ แต่ดันมามีปัญหาจนทำให้บริษัทต้องสะดุดล้มอย่างจังนะครับ ตรงที่ว่าเขาถูกยกเลิกสัญญาจากแบรนด์พ่ออย่าง onisuka tiger นั่นเองนะครับ ทำให้ฟิลไนท์และหุ้นส่วนของเขาอย่างอย่างคุณบิลนะครับ เกิดปัญหาอย่างหนักนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาไม่มีสินค้าไปขาย นั่นเอง แล้วบริษัทจะอยู่รอดได้อย่างไร ด้วยประสบการณ์ที่เขาขายรองเท้ามาหลายปีไนท์เลยได้ตัดสินใจว่าจะทำรองเท้าเป็นของตัวเองขึ้นมา ก็คือจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองขึ้นมานะครับ จากปัญหา ที่มันเกิดขึ้นจาก จุดที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อ มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของแบรนด์ไนกี้นะครับฟิลไนท์เลยได้คิดที่จะผลิตรองเท้าเป็นของตัวเองขึ้น แล้วก็ตั้งชื่อว่าแบรนด์ไนกี้ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่ชื่อ ซึ่งแบรนด์ไนกี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากเทพกรีกโบราณก็คือเทพเจ้าไนกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเทพเป็นเทพแห่งชัยชนะ ตามตำนานกรีกนะครับ เขาก็เลยเอาชื่อนี้มา แล้ว logo เนี่ยครับ ไนได้ไปให้แคโรลินเดวิสันเป็นคนออกแบบ logo swoosh ให้ โดยคอนเซปต์การออกแบบก็คือว่า logo ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ จนได้เป็น logo swoosh ออกมาอย่างที่เราเห็นในทุกๆวันนี้นะครับ แล้วบริษัท บี อาร์ เอส ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นบริษัท Nike แล้วก็เริ่มจำหน่ายรองเท้า Nike ออกมานะครับ แบรนด์ Nike เริ่มเติบโตมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยพื้นฐานการทำโฆษณาพื้นฐานการทำการตลาดของแบรนด์ Nike คือเอาแบรนด์ตัวเองไปผูกเข้ากับอ่าสปอร์ต ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาสกอล์ฟหรือว่าเทนนิสก็ได้เอาไปผูกกับนักกีฬาที่มีชื่อเสียงต่างๆนานาครับ แต่มันมีจุด peak จุดหนึ่งนะครับที่ทำให้แบรนด์โตแบบก้าวกระโดดมากๆ ก็คือการที่เอาไปผูกกับไมเคิลจอร์แดนนั่นเองนะครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยครับเป็น all-star บาสเกตบอลในยุคนั้นเลยนะครับไมเคิลจอร์แดนได้สวมรองเท้า ไนกี้จอแดนวันใช่ไหมวะถ้าผมจำไม่ผิดใส่เล่นบาสนะครับ ซึ่งในขณะนั้น บอกเลยว่าคน ส่วนใหญ่ที่เขาเป็นนักบาสกันนะครับเขาจะใส่รองเท้าคู่บาสสีขาว ซึ่งสีขาวเนี่ยมันฮิตมาก และไมเคิลจอร์แดนเนี่ยได้ใส่รองเท้าไนกี้ โอ จี นะครับ ซึ่งมันมีสีแดงด้วย ซึ่งในตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้ฮิตกันเหมือนวันนี้นะครับ มันก็เป็นความลำบากใจของไมเคิลเหมือนกัน แล้วก็เกิดปัญหานะครับ เพราะว่า ต้องโดนปรับค่าปรับนะครับ เพราะว่าแบรนด์ทางด้าน เอ็น บี เอ เนี่ยเขาไม่ให้ใส่รองเท้า จำไม่ผิดว่าเขาไม่ให้ใส่รองเท้าสีแดงเข้ามาเล่นเปล่าวะ เออ น่าจะประมาณนี้แหละ ก็มีปัญหากันไปนะครับ มัน เลยได้เป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน Air Jordan ด้วยนะ แล้วก็รองเท้า Nike เนี่ยก็โด่งดังมาจากจุดจุดนี้มากๆ ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับ ในสมัยนั้นทุกๆคนเริ่มรู้จัก Nike เป็นวงกว้าง วงกว้างกว้างมากๆเลยนะครับ ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จัก Nike แล้ว Nike ก็เริ่มดังไปทั่วทั้งโลกนะครับ เออผมลืมบอกไป logo swoosh Nike เนี่ยครับที่แคโรลีนเป็นคนออกแบบนะฮะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าราคา logo ที่ออกแบบเนี่ยราคาแค่ สามสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็พันนิดๆแค่นั้นนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ย้ำว่าในสมัยนั้นนะครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า logo swoosh ที่ออกแบบมันครับจะกลายเป็น logo ที่ทรงอิทธิพลที่สุดหนึ่ง logo ของโลกใบนี้เลยนะครับ แบรนด์ไนกี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงครับ กลายเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าแบรนด์มากกว่า สามจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับ ใหญ่กว่าบริษัทแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยมากกว่า สาม เท่าตัวเลยนะครับ บอกเลยว่ากลายเป็นแบรนด์สินค้าสปอร์ตที่ เติบโตและยิ่งใหญ่ มากๆนะครับกับแบรนด์ Nike แล้วแบรนด์ Nike แล้วแบรนด์ Nike ไม่ใช่แค่ว่าเข้าไปผูกกับสปอร์ตอย่างเดียวเข้าไปผูกกับแบรนด์กีฬาหรือว่านักกีฬาต่างๆเดียวนะครับ ปัจจุบันแบรนด์ Nike ได้เข้ามาครองตลาดแฟชั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โดยการเข้าไปผูกกับแรปเปอร์ผูกกับศิลปินชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น อ่า Virgil เองที่เป็นคนออกแบบ Nike Collection The Ten ที่มันกลายเป็นจุดที่มันดังมากๆในปี สอง ปีนี้ X กับแบรนด์ streetwear อย่าง Off-White นะครับ แล้วก็ได้ทำร่วมกับอีกหลายๆแบรนด์ดีไซเนอร์อย่าง G-Dragon ที่ทำ Nike Paranoise ออกมาก็ ปังโคตรๆแล้วก็ ดังมากๆ แต่แต่นะครับ Nike คู่ที่ถูกประมูลไปแพงที่สุดในโลกนะครับ ก็คือ Nike รุ่น The Moon ซึ่งถูกประมูลไปโดยราคามากกว่า ห้าแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเป็นเงินไทยราวๆ สิบสามจุดห้า ล้านบาทนะครับ เป็น Nike The Moon ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันโคตรแพงแพงมากๆแล้ว Nike กลายเป็นแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลมากๆหนึ่งแบรนด์ของโลกใบนี้เลยนะครับ ก็จุดเริ่มต้นก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าก็เริ่มมาจาก การที่เขาสนใจในการทำธุรกิจและอยาก ขายสินค้าขายรองเท้าที่มันมีคุณภาพ ก็เลยได้เอารองเท้าจากญี่ปุ่นมาขายก็คือแบรนด์โอนิซุกะ ซึ่งฟิลไนท์เนี่ยคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยกำลังพัฒนากำลังเริ่มอุตสาหกรรมเป็นยุคที่แบบแพ้สงครามกำลังฟื้นฟื้นฟูตัวเองขึ้นมานะครับ สินค้าที่ที่ญี่ปุ่นผลิตออกมาก็คือเป็นสินค้าที่ถูก แล้วก็ดีมีคุณภาพ ไนท์เขาได้มองเห็นจุดจุดนี้นะครับ เขาก็เลยได้ไปกระโดดคว้าแบรนด์ onisuka tiger เพื่อที่เป็นตัวแทนจำหน่ายมาขายในอเมริกานั่นเอง แต่กลับกลายเป็นว่าปัญหาที่เจอปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับกลายเป็นการสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกันนะครับ บทเรียนที่ได้เลยจากการศึกษาแบรนด์ไนกี้ที่ผมได้นะครับ นั่นก็คือ ปัญหาเนี่ยครับมันล้วนมีทางออกของมันอยู่แล้วนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราครับว่าเราจะมองปัญหาเป็นโอกาสแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามองปัญหาเป็นปัญหามันก็จะกลายเป็นปัญหาให้เราแก้นะครับ แต่ถ้าเรามองปัญหาเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นจุดที่คุณได้เริ่มพัฒนาตัวเอง หรือได้เริ่มพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมานะครับ มันอาจจะกลายเป็นการสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ อย่างแบรนด์รองเท้าไนกี้ก็ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติแบรนด์ไนกี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดไป หรือว่าพูดอะไรไม่ดีออกมาก็กราบขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง overmild Channel ด้วยนะครับ พูดมีอะไรมาพูดคุยกันได้ อยากให้ผมทำแบรนด์อะไรออกมา สนใจแบรนด์นี้หรือว่าสนใจประวัติแรปเปอร์คนไหนอะไรยังไงก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางแบรนด์ overmild Channel ยินดีทำมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Nice and I do fight. Dice on my dick like a bike.